สวัสดีครับ วันนี้เรามี Wi-Fi router จาก imou รุ่น เอช อาร์ หนึ่งสอง เอฟ มารีวิวให้ชมกันครับ ตัวดีไซน์ เอช อาร์ หนึ่งสอง เอฟ จะมาในดีไซน์สีขาวเรียบง่าย ดีไซน์มินิมอลทันสมัย สเปคหลักของเราเตอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi ห้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ AC หนึ่งพันสองร้อย แยกเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สามร้อย เมกะบิต per sec และคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec มาพร้อมกับเสาอากาศ สี่ ต้น เราเตอร์รุ่นนี้จะมาพร้อมกับพอร์ต LAN ทั้งหมด สาม พอร์ต แล้วก็พอร์ต WAN หนึ่ง พอร์ตนะครับ มาถึงด้านฟีเจอร์เด่นของรุ่นนี้นะครับ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi ห้า รองรับการปล่อยสัญญาณได้ทั้ง สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มี imou Auto-sync ถ้าเราเตอร์รุ่นนี้อยู่ในระยะของกล้อง imou กล้องจะ sync หรือรู้จัก Wi-Fi เองโดยอัตโนมัติ ทำให้ไม่ต้องมาใส่รหัสเอง
Okay.
มี Stream Accelerate ฟีเจอร์นี้จะช่วยจัดการช่องสัญญาณพิเศษสำหรับกล้อง imou เพื่อทำให้การสตรีมภาพลื่นไหล ไม่สะดุดแม้จะมีอุปกรณ์อื่นใช้งานหนักๆอยู่ก็ตาม มี Guest Wi-Fi สามารถสร้างเครือข่ายสำหรับแขก แยกออกมาจากเครือข่ายหลักได้ เพื่อความปลอดภัย และยังสามารถกำหนดวิธีการเข้าถึง เช่น จะอนุญาตให้ใช้งานได้เลย หรือต้องใส่รหัสผ่านก่อน เรายังสามารถจำกัดเวลาและความเร็วสำหรับแขกได้อีกด้วยนะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน หรือสำหรับใช้ในการควบคุม
Okay.
ตั้งค่า เราเตอร์รุ่นนี้สามารถทำงานร่วมกันกับแอป imoulife ได้ ทำให้เราสามารถจัดการเครือข่าย Wi-Fi ที่บ้านของเราจากระยะไกลได้ตลอดเวลา ตัวแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน Play Store และ App Store นะครับ สรุปโดยรวมแล้วเราเตอร์ Wi-Fi imou รุ่น เอช อาร์ หนึ่งสอง เอฟ ถือว่าเป็น Wi-Fi router ที่คุ้มค่าสำหรับบ้านและออฟฟิศขนาดเล็กถึงขนาดกลาง และจะคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าใครใช้อุปกรณ์ของ imou อยู่แล้ว โดยเฉพาะพวกกล้องวงจรปิด เพราะฟีเจอร์ต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว สุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจ imou เอช อาร์ หนึ่งสอง เอฟ ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ร้าน AB Shop ของเราทุกสาขา หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เราลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้ว
Okay.